พี่น้องจ้า ดอกไม้ ดอกไม้เริ่มออกแล้วจ้ะนี่ อากาศกำลังเริ่มอุ่น เป็นสัญลักษณ์ของอากาศอุ่นกำลังสิมาเยือนจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นข่อยเฮ็ดพากันมาย่างเลาะทุ่งจ้ะย่างมาตั้งแต่ข้างหลังพู้นจ้ะ อำเภอบ้านหมู่ข่อยพู้นพู้นเห็นอยู่ริบๆพู้นย่างเลาะมานำทุ่งจ้ะ เห็นมื้อนี้อากาศดีก็เลยพากันออกมาเลาะ นี่ทุ่งผักข่อยบ่ได้มาเบิ่งทุ่งนี่โดนแล้วข่อยบ่รู้ว่าบ่อนนี้มีทุ่งข่อยย่างมาอั่นครั้งแรกจ้ะแถวนี้ กว่าสิบ่กล้ามาเบิ่งแหน่ฟังแต่เสียงจ้ะล่ะมีเสียงหมาเสียงหยังแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ปล่อยดอกจ้ะ เขาเจ้าก็เลี้ยงในคอกในกรงพู้นล่ะ แต่ข่อยหั้นบ่เคยมาย่างทางนี้ ถ้าข่อยรู้แม่นแต่ข่อยมาอั่นหาเก็บผักป่าแถวนี้ บ่อนนี้เพิ่นบ่ได้ไถฮุดจ้ะข่อยบ่รู้ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นเฮ็ดสวนหยังเฮ็ดไร่หยังเนาะบ่นี่ เป็นเวิ้งอยู่พู้นน่ะ มาย่างเอาแสงแดดอุ่นอุ่นบ่ได้เอาอั่นกล้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะก็สิสั่นแหน่จักหน่อย ทางไปไร่ไปนาล่ะเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งสภาพเส้นทางก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่ต้นอันนี้หลายหลายข้อยว่าแม่นต้นกอไผ่แต่ว่ามันบ่แม่นจ้ะข้อยเคยเห็นหน่อมันแล้ว แล้วข้อยก็ซิมเบิ่งหน่อน้อยมันแล้ว หน่อมันขมขมจ้ะ แต่ว่ามันบ่แม่นไม้ไผ่เนาะบ่แม่นอั่นกอไผ่บ้านเรานั่นน่ะ หรือสิแม่นกอไผ่บ้านเขาเจ้าบ่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้แต่ว่าก้านมันน่ะเขาเจ้าคล้ายคล้ายกอไผ่นี่ล่ะพี่น้องจ๋านี่เอาลำมันไปใช้ประโยชน์เฮ็ดคือกอไผ่นี่ล่ะ เนี่ย ตอนสมัยมันมีหน่อพู้นดอกหวาข้อยบ่ได้มาเก็บบ่อนนี้ดอกข้อยเก็บบ่อนอื่นพู้นดอกหน่อมันน่ะนะ มันก็สิขมขมจ้ะ พู้นแนมเห็นอยู่พู้นก็สิเป็นชาวสวนเพิ่น สวนอัลมอนด์ดอกจ้ะนั่นเบิ่งจากสภาพต้นมันแล้วเป็นสวนอัลมอนด์จ้ะ ช่วงนี้เพิ่นก็มาตัดกิ่งตัดหยังมันออกเนาะเตรียมตัวเข้าหน้าซัมเมอร์นี่มันก็สิออก เริ่มออกดอก เริ่มออกผลผลิตแล้วจ้ะเบิ่งแล้วมาเห็นอิหยังอีกเจ้าว่าไปไปเบิ่งนำกันแล้วมาเห็นป่าหยังป่าผักบ่สั่นแหน่จักหน่อยพี่น้องจ๋าข้อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
Gelbbraun.
ฮะ
Gelbbraun so.
อะไร
Kann ich das Gelbbraun essen?
โอ้จักผู้ใดว่ามันกินได้ เพิ่นว่ามันกินได้เพิ่นว่ากกอันนี้แต่ว่าต้องกินอันอ่อนอ่อนมันเพิ่นว่า โอ้จักผู้ใดว่า กินได้อยู่ติพี่น้อง บอกข้อยแหน่ มันสิอึดถ้ามันกินได้มันมันสิเหลืออยู่ปานนี้ โอ้เว้าไปทั่วทีปร่องน้ำไหลลงมาจากนำเขาพู้นล่ะจ้ะนี่ มื้อใดฝนตกน้ำมันก็ไหลลงมานี่ล่ะ ไหลหลากลงมาจากภูเขาพี้ล่ะ ไหลลงไปพู้นบนค้อยบนต่ำพู้นล่ะ เป็นโศกเป็นหยังไปนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นคือบ้านเราแรง นี่ล่ะจ้ะการใช้ชีวิตอยู่ชนบท ชนบทของประเทศกรีซเนาะก็สิประมาณนี้ โอ้ย ออนซอนแดดจ้ะพี่น้อง อุ่นดีดีมื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวหนาเดะ ข้างในก็เป็นเสื้อแขนสั้นจ้ะมื้อนี้ ได้เป้ใบหนึ่งกับอั่นน้ำกับขนม นี่ล่ะจ้ะกิจกรรมการเดินป่าการเดินออกกำลังของหมู่ข้อยจั่งซี้ซุมื้อจ้ะ ถ้ามื้อใดแดดดีก็สิออกจั่งซี้ซุมื้อ ออกเช้าออกแลง หาย่างสูดอากาศ ไปหาย่างเบิ่งอิหยังแปลกแปลกหมู่เจ้าเบิ่งติล่ะนี่ป่ากอไผ่นั่นนี่ป๊าด นี่หน่อมันนั่นนั่นนั่นมันกำลังออกหน่อเบิ่งสิให้เบิ่งหน่อมัน <laughs> นี่มันก็ออกหน่อจั่งซี้จ้ะนี่ เนี่ยข้อยเคยกินแล้วข้อยเคย อั่น ซิมแล้ว แต่ว่าข้อยซิมดิบดิบมันเนาะ แกะอันอ่อนอ่อนมันซิม มันก็ขมขมจ้ะ แล้วการลักษณะเนื้อในมันนั่นมันบ่ได้คือหน่อไม้บ้านเรามันสิเป็นคือ คือหญ้านี่ล่ะ <laughs> เป็นคือต้นหญ้า เบิ่งมาพาข้อยมุดป่ามุดดงไปติล่ะหมู่เจ้าเบิ่งเอาติล่ะ เออ กอมันก็ใหญ่ใหญ่เดะ กอมันใหญ่ กอมันใหญ่คือกอไม้ไผ่นี่ล่ะเนี่ย เป็นลำเป็นลำจั่งซั้นล่ะ เป็นปล้องใหญ่ใหญ่ เอ้า มาโผล่ออกจั่งใดมาโผล่ออกจากสวนเขาเจ้าพี่น้องจ๋าย่างลัดป่าลัดดงมา มาโผล่ออกเรือนคนจ้ะ ลมเย็นวอยวอยดีดีพี่น้องจ๋าข้อยคิดฮอดอั่น คิดฮอดสมัยข้อยเป็นเด็กน้อยแต่กี้ ไปไร่นำพ่อนำแม่ <laughs> บรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้ะ คือทางเราไปไร่นี่แหมพี่น้อง <laughs> ย่างลัดป่าลัดดงไปเส้นนี้ข้อยบ่เคยมาเด้อจ้ะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ข้อยมาย่างเส้นนี้จ้ะ แล้วก็สิเป็นเวิ้งทุ่งเพิ่นพู้น พู้น พู้นถนนเส้นหลักแนมเห็นอยู่ลิบหลี่พู้นพู้น ที่ข้อยมาหาย่างเก็บผักสมัยแต่กี้ อันนี้ลัดป่าลัดดงมาดอกนี้มาโผล่ออกจั่งใดดอกนี้ นี่บ่นี่ก็สิเป็นสวนทับทิมเพิ่นจ้ะ เนี่ยหน้าแล้งข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งข้อยสิมาหาย่างเลาะนำหมู่นี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนแถวนี้ เนี่ยถ้าแม่นหน้าผลผลิตเพิ่นออกนี่บ่ทับทิมนี่ก็สิโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆทับทิมประเทศอันนี้น่ะนะ เอออันนี้ก็สิเป็นสวนอัลมอนด์เพิ่นจ้ะ จักหน่อยนี่ออกดอกงามเป็นตาหน่ายเด้อคือดอกซากุระบ้านเรานี่ล่ะจ้ะดอกเพิ่นนั่น นี่อากาศเริ่มอุ่นแล้วกำลังเป็นดอกตูมออก อากาศดีดีเบิ่งแหน่อุ้ยอ่อนซ้อนจ้ะ เห็นเขียวๆจั่งซี้เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นเด้อเขาเจ้าเฮ็ดข้าว ทุ่งข้าวสาลีจ้ะ แต่ว่าช่วงเก็บเกี่ยวมันก็สิประมาณเดือนมิถุนากรกฎาจ้ะ เดี๋ยวข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งดอกข้อยน่ะก็บ่เคยเห็นดอกข้าวสาลีนั่นน่ะ เป็นเป็นน่ะแหมได้ยินแต่ชื่อมันเนาะสมัยเรียนหนังสือ เดี๋ยวยามเพิ่นเก็บเกี่ยวข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งบ่อึดแนวเบิ่งจ้ะหน้าร้อนนั่นน่ะหน้าซัมเมอร์น่ะเพราะว่าแถวนี้เพิ่นเฮ็ดอาชีพเกษตร เกษตรหลากหลายเนาะเฮ็ดสวนผลไม้ก็ปานนั้นจ้ะ ข้อยว่าข้อยสิมาหารับจ้างเก็บผลไม้อยู่ พอได้เงินค่ากาแฟค่าอั่นช็อกโกแลตข้อย มันบ่มีหยังเฮ็ดหลายมันก็เบื่อเนาะพี่น้อง จ้ะขึ้นมาใส่ทางหลักแล้ว นี่หมู่เจ้าแนมเห็นบ่พู้น สวนองุ่นเพิ่นเดะนั่น นั่นน่ะ เดี๋ยวข้อยสิมาหารับจ้างอยู่หน้าร้อนก่อน ให้ผลผลิตเพิ่นออกก่อนจ้ะ ถามว่าหนาวบ่ก็หนาวอยู่พี่น้องจ๋า อุณหภูมิประมาณสิบองศาสิบเอ็ดองศานี่ล่ะจ้ะ ถ้าแดดออกมันหั้นอุ่น แต่ว่าถ้าแดดบ่ออกมันก็ สิอยากหนาวแหน่จักหน่อยเนาะ เนี่ยลมตึงๆอยู่เนี่ย <laughs> หน้าหนาวเพิ่นก็บ่ทันเบิดดอกจ้ะ ตามหลักแล้วเนาะมันสิเบิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาพู้นน่ะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าแถวโซนนอร์เวย์อยู่จ้ะอุ่นกว่า โซนนอร์เวย์เจ้าใส่เสื้อจั่งซี้บ่ได้ดอกช่วงนี้นั่นน่ะ หนาวจ้ะหมู่เจ้าเห็นบ่นี่ เพิ่นตั้งศาลพระภูมิไว้ บ่แม่นว่าคนเสียชีวิตหรือหยังบ่นี่เดะ มันเป็นข้อยก็บ่แน่ใจว่า ว่าเกิดจากหยังเนาะ บางทีก็สิเป็นแบบว่า อั่น ไว้นับถือว่าไว้บูชาไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ นั่นล่ะ คล้ายคล้ายเมืองไทยเราหลายอย่างอยู่ อันนี้ก็เก่าเก่าเจ้าของบ้านเพิ่นคือสิบ่ได้มาดูแลหลายปีแล้วจ้ะ เบิ่งลักษณะแล้วผุพังเบิดล่ะ แถวนี้นั่นประกาศขายหลายหลายจ้ะ โอ้นี่อีกอันหนึ่งนั่นนั่น เนี่ย อันนี้บ่ได้มีรูปรูปคนเสียชีวิตแสดงว่าเพิ่นตั้งไว้บูชาซื่อซื่อเนาะจ้ะ กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเจ้าที่เจ้าทางประมาณนั้นล่ะจ้ะ ถามว่าที่แพงบ่แถว คือว่าล่ะเนาะแถวนี้มันเป็นอยู่นำบ้านนอกจ้ะ มันบ่ได้อยู่ในเมือง ก็บ่แพงดอก แต่ว่าหมู่ข้อยน่ะมันบ่ตอบโจทย์การการอยู่บ่นี้เนาะ หมู่ข้อยน่ะมักอุ่นกว่านี้ อันนี้มันหนาวเพราะว่าหยังหมู่ข้อยอยู่บนเขานี่สภาพเห็นจั่งซี้นี่บนภูเขาเด้พี่น้องจ๋า ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตรจะ อั่น สูงจากระดับน้ำทะเลนั่นน่ะ แล้วก็มองไปพู้นหลังพู้นล่ะก็สิเป็นอั่นเทือกเขาโอลิมปัส สิมีหิมะมีหยังล้อมรอบอยู่พู้น จั่งว่าอากาศมันหนาวหมู่ข้อยก็เลยบ่เหมาะกับการมา สิสิมาอยู่ถาวรจั่งซี้นั่นบ่อยู่จ้ะ หมู่ข้อยมักอยู่ใกล้ทะเลแล้วก็อุ่นกว่านี้ ถ้าอยู่ใกล้ทะเลอากาศก็สิอุ่นกว่านี้ แล้วก็สิได้ปลูกผักปลูกหญ้าบ้านเฮาได้นำล่ะจ้ะ แถวนี้ปลูกบ่ได้ดอกหนาว อากาศเย็น พู้นน่ะลมตึงๆอยู่ โอ้ย เขียวๆนี่แม่นเบิดจ้ะ ทุ่งข้าวสาลีเพิ่น เดี๋ยวสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง ยามเพิ่นเก็บเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวแนวใดเพิ่นเกี่ยวคือข้าวบ้านเราบ่มันสูงส่ำใดข้อยก็บ่รู้จัก ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อจ้ะ เนี่ย เขียวปานนั้น อยู่นำทุ่งนำนาบ้านเราเด้อเดี๋ยวนี้ เพิ่นนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นว่าติโอ้ ข้อยว่ามันอยู่นำทุ่งบ้านเราพู้นล่ะพี่น้อง <laughs> ต่างประเทศจั่งใดจั่งมีแนวนี้เนาะ นี่ล่ะจ้ะชีวิตชนบท ประเทศกรีซ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่จั่งซี้ก็เฮ็ดให้เราคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ เห็นบรรยากาศจั่งซี้ก็คือจั่งเราได้อยู่บ้านเราเดะนี่ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ บ่คันซั้นนั่นบ่ ถ้าข้อยบ่หากิจกรรมเฮ็ดน่ะบ่พี่น้องจ๋าข้อยเป็นโรคซึมเศร้าโลดข้อยบ่มีหมู่บ่มีสังคมเนาะ ข้อยต้องหาหยังเฮ็ดจ้ะ บ่คันซั้นเป็นบ้า <laughs> โอ๊ย ไคแหน่ได้มีช่องมีหยังพอได้เว้าได้จาเว้าผู้เดียวก็เว้าพี่น้องเออทนฟังเอาแหน่เด้อหมู่เจ้าลิโตนชาติข้อยแหน่ ข้อยคนบ่มีหมู่บ่มีสังคมนะจ้ะ ถ้าข้อยบ่เฮ็ดจั่งซี้ข้อยก็เหงา เออก็น่ะหาแนวเฮ็ดไปฆ่ามื้อฆ่าวันไป นั่นล่ะจ้ะพี่น้องใกล้สิฮอดตีนอั่นหมู่บ้านแล้ว ก็บ่ไกลดอกนี่ย่างลัดเวิ้งลัดทุ่งลัด ทีปลัดแดนมาจั่งใดนี่นี่ นี่ก็มาโผล่ออกเส้นนี้ แล้วก็ย่างกลับบ้านพู้นตั่วบัดนี้ อืม ยามมื้อแลงก็ออกย่างใหม่ ส่วนมากคนกรีกเพิ่นบ่ออกเด้อยามกลางวันนี่เพิ่นบ่ออกย่างเพิ่นบ่ออกเลาะจ้ะ เพิ่นสิพากันนอนวัน <laughs> ข้อยก็งึดงึดเด้อพี่น้องจ๋าคนกรีกเพิ่นน่ะนะ ถ้าหมู่เจ้าไปนำร้านค้าร้านขายยามนี้เพิ่นบ่เปิดเดะ กลางวันนี่เพิ่นบ่เปิด เจ้าสิไปส่ำอั่นบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงนี่ ร้านค้าเพิ่นปิดเด้อจ้ะร้านค้าเพิ่นปิด เพิ่นสิเปิดเป็นเวลาจ้ะเพิ่นสิเปิดยามมื้อแลงห้าโมงแลงจั่งซี้ ถ้าเป็นร้านอาหารก็เปิดทุ่มหนึ่งสองทุ่มจั่งซี้จ้ะ กลางวันเพิ่นเฮ็ดหยังจั่งว่าข้อยว่านั่นน่ะ ถ้าข้อยย่างเข้าไปในตัวอำเภอนั่นบ่ กลางวันนั่นน่ะเงียบกริบ ร้านค้าร้านขายก็ปิด คนก็บ่ออกเลาะเดะ เขาเจ้าสิออกเลาะช่วงสายสายส่ำหนึ่งนี่ล่ะ ส่ำประมาณฮอดเที่ยงฮอดหยังนี่ ก็เงียบบัดนี้เพราะว่าร้านค้าร้านขายเพิ่นปิดเนาะ คึกคักอีกทีหนึ่งประมาณห้าโมงแลงหกโมงแลงพู้นจ้ะ เพิ่นเป็นจั่งซี้ ข้อยบ่รู้ว่าพื้นที่อื่นเป็นบ่เนาะแต่ว่าเมืองอันนี้น่ะเป็นจั่งซี้จ้ะ เพราะว่ากลางวันเขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง <laughs> พ่อใหญ่ว่ากลางวันเขาเจ้านอนวันว่าซั้นว่า โอ๊ย ชีวิตเขาเจ้าคือมา slow life คักแท้ ใช้ชีวิตสบาย ไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ บ่ได้เคี่ยวได้ขอดอิหยังกัน เออก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่า จะอันถ้าสิใช้ชีวิตแบบนี้ได้มันก็ต้องมีเงินมี มีทุนมีฮอนเนาะพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นส่ำหนึ่งก็สินอนเว็นโลดก็บ่แม่นเดะเนาะเอาหยังกินบัดนี้ โอ้ย